รู้ชัดเงินเยียวยาสำหรับกลุ่มตกหล่นคือกลุ่มไหนกันแน่ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ทางเราก็มีข่าวสารสาระต่างๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เปิดนิยามกลุ่มตกหล่นสามกลุ่มที่กระทรวงการคลังพิจารณาช่วยเหลือ มอบเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ให้เพิ่มเติมในโครงการเราไม่ทิ้งกันซึ่งต้องเกาะติดข่าวอัปเดต ความเคลื่อนไหวเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่อง อีกหนึ่งคำถามที่คาใจที่ยังมีหลายคนสงสัยเกี่ยวกับการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ในโครงการเราไม่ทิ้งกันก็คือได้ลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกันไปแล้วและเมื่อเข้าไปตรวจสอบสถานะในระบบบ้างก็พบข้อมูลไม่ถูกต้อง บ้างก็มีข้อความว่าไม่สามารถทำรายการต่อได้ บ้างก็พบว่าอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบข้อมูล ถ้าเจอข้อความขึ้นแบบนี้ควรทำต่อไปยังไงดี คำตอบคือให้คุณติดต่อร้องทุกข์ไปที่ธนาคารโดยกระทรวงการคลังได้เปิดให้มีการร้องทุกข์ ที่ธนาคารของรัฐได้แก่ธนาคารออมสิน ธกส และธนาคารกรุงไทย ทุกสาขาทั่วประเทศ ในวันเวลาราชการตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกสาม เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ยังเดือดร้อนแต่ขอร้องให้ทุกคนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเข้มงวดด้วย หรืออีกอย่างคือ คุณอาจจะอยู่ในกลุ่มตกหล่นที่ทางรัฐบาลกำลังดำเนินการเยียวยาเพิ่มเติมในเร็วๆนี้ จ่อคิวมอบเงินเยียวยาต่อจากกลุ่มอาชีพอิสระและกลุ่มเกษตรกรโดยประสงค์พูนธเนศปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าที่ประชุมได้พิจารณาการช่วยเหลือกลุ่มตกหล่นที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เราไม่ทิ้งกัน เพิ่มเติมโดยมอบหมายให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.ไปจัดทำแนวทางช่วยเหลือกลุ่มตกหล่นดังกล่าว ซึ่งมีการเสนอใช้เงินจำนวน สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาท โดยกลุ่มตกหล่นดังกล่าวมีนิยามในสามกลุ่มดังต่อไปนี้ หนึ่ง กลุ่มเปราะบาง หมายถึงกลุ่มผู้พิการเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุและคนไร้บ้าน โดยในเบื้องต้นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.จะเข้าไปช่วยเหลือกลุ่มคนเปราะบางแน่นอนแล้ว สิบสาม ล้านคน โดยแจกเงินให้คนพิการผู้สูงอายุ เด็กแรกเกิดถึงอายุ หก ปีเพิ่มอีกคนละ หนึ่งพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือน เช่น เดิมได้รับเบี้ยผู้พิการ หนึ่งพัน บาทก็จะเพิ่มเป็นเงินเดือนละ สองพัน บาท และผู้สูงอายุจะได้เพิ่มจากเบี้ยอีกคนละ หนึ่งพัน บาท ขณะที่คนไร้บ้านจะไม่แจกเป็นเงินแต่จะช่วยหาที่พักอาศัย และอาหารให้กินแทน สอง กลุ่มคนชายขอบ หมายถึง กลุ่มประชาชนในพื้นที่ห่างไกล กลุ่มคนเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต กลุ่มบุคคลล้มละลาย ซึ่งกลุ่มนี้ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.ก็รับหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือดูแลคนกลุ่มนี้เช่นกัน สาม กลุ่มเครือข่ายวัฒนธรรมและกีฬา หมายถึงกลุ่มอาชีพลิเกลำตัด ซึ่งทางกระทรวงวัฒนธรรมรับหน้าที่ในการดูแลโดยเริ่มทำการสำรวจและรวบรวมรายชื่อมาแล้ว และกำลังดำเนินการต่อไป และกลุ่มบุคลากรทางการกีฬาอย่างเช่น นักกีฬานักมวยเป็นต้น โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารับหน้าที่ดูแล ซึ่งคนกลุ่มนี้อาจช่วยเหลือเหมือนกับเงินเยียวยากลุ่มอาชีพอิสระเดือนละ ห้าพัน บาท สาม เดือน แต่ต้องเป็นผู้ที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาหรือการช่วยเหลือซ้ำซ้อนจากโครงการเราไม่ทิ้งกัน หมายเหตุ กลุ่มตกหล่นนี้ไม่นับรวมนักศึกษาจบใหม่ แม่ค้าออนไลน์ ข้าราชการบำนาญ และคนว่างงานอยู่เดิม เนื่องจากไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่ได้รับผลกระทบและสามารถหางานทำได้โดยมีตำแหน่งงานว่างมากถึง หนึ่งแสน ตำแหน่งงาน นอกจากนี้มีรายงานประมาณการประชากรของประเทศไทย พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม ตามที่สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือ สสช โดยพบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประชากรของไทยมีจำนวนทั้งหมด หกสิบหกจุดห้า ล้านคน แบ่งเป็นวัยเด็ก เด็กแรกเกิดถึง สิบสี่ ปี ในพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนประชากรเด็กเล็ก สิบเอ็ดจุดสอง ล้านคน หรือ สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด สอง ประชากรผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนประชากรผู้สูงอายุประมาณ สิบสอง ล้านคน หรือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งหมด สาม ประชากรวัยแรงงาน สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี ในปีพศ สองพั พันห้าร้อยหกสิบสาม มีวัยแรงงานประมาณ สี่สิบสามจุดยี่สิบหก ล้านคน หรือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งหมด โดยสรุปคือในปี สองห้าหกสาม มีวัยแรงงาน สามจุดหก คนต่อผู้สูงอายุ หนึ่ง คน และประชากรผู้หญิงมีอายุเฉลี่ย แปดสิบจุดสี่ ปี ผู้ชายมีอายุเฉลี่ย เจ็ดสิบสามจุดสอง ปี สี่ ประชากรคนพิการข้อมูลจากกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ระบุว่ามีคนพิการที่ได้รับการออกบัตรประจำตัวคนพิการจำนวน สองล้านสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คน หรือคิดเป็น สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศ อ้างอิงจากสำนักงานทะเบียนกลาง กรมการปกครองณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสอง แบ่งเป็นคนพิการเพศชายจำนวน หนึ่งล้านห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้า คน หรือ ห้าสิบสองจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ และเพศหญิงจำนวน เก้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าสิบห้า คน หรือ สี่สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะก็ได้จบแล้วสำหรับข่าวสารสาระสำคัญวันในวันนี้ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ จากทางเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ